จอ Mini-LED คืออะไร
จะมาแทนจอ OLED ได้หรือไม่
ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา
ช่วงนี้นะพี่ออมก็ต้องบอกว่ามันมีจอนะอันนึงที่ออกมาบน iPad Pro รุ่นใหม่แล้วคนก็กรี๊ดกราดกันแบบว่าโอ้โห ดูแบบ
มันเป็นแบบเรื่องใหม่อ่ะ
มันดูเป็นเรื่องใหม่แต่จริงๆวงการทีวีคงจะแบบว่าพวกคุณตื่นเต้นอะไรกันเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าไปวงการแบบแท็บเล็ตหรือว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่จริงๆ
เจ้า
นะคะจอแบบนี้เขาเรียกจออะไรพี่ออม
จอแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าจอ Mini-LED
มันเป็นยังไงพี่ออม
มันก็คือจอ LCD ค่ะ เป็นจอที่มี backlight นั่นแหละ แต่ว่าตามชื่อเลย Mini-LED มันเหมือนย่อขนาดให้มันเล็กลง
ก็คือเจ้า backlight ที่มาข้างหลังเนาะ
ใช่
หลอดจะได้ลงต้องย้อนความกลับไปก่อนหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจบางคนบอก mini LED จออะไร LED งงอะไรเงี้ยพื้นฐานของมันมันยังคงเป็นจอ LCD อยู่
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีการใช้หลอดไฟเนาะพี่ออมส่องจากด้านหลังมา backlight อ่ะผลมันเป็นยังไงพี่ออม
ผลเนี่ยมันทำให้สีดำไม่สนิท เก็บสีได้หมดเพราะมันมีช่องว่างไงหลอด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 ตอนนี้ก็ยังมีช่องว่างอยู่
ภาพก็จะฟุ้งๆ
Blooming ไม่ได้ใช้แบบไม่ได้ใช้
blooming
F filter นะ มันเป็นเอง มันฟุ้งของมันเอง
ฟุ้งแบบว่าดูโทนเกาหลีมาเลยฟุ้งๆมา
ใช่ ละมุนละมุน
อยากให้ใครหน้าเกาหลีก็ไปดูแบบทีวีรุ่นเก่าๆ
ไม่ดูดีกว่า
<laughs>
<laughs> อยากดูสีชัดๆ
พอมัน blooming ปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่าวงการทีวีก็มีการพัฒนาขึ้นมาใช่ไหมพี่ออมก็เลยมีการเปลี่ยนคุณผู้ชมจาก backlight ที่มีเจ้าหลอด LED ขนาดใหญ่เนี่ยแล้วก็มีความห่างเยอะๆและต้องใส่คล้ายๆกับตัวครอบเอาไว้เพื่อมันกระจายแสงเนี่ยออกไปให้หมดและเปลี่ยนไปเป็นหลอดที่ชื่อว่า
ค่ะ
mini LED นั่นเอง
เล็กลง ใส่ลงไปเนี่ยเยอะมาก เรียงเล็กๆๆๆหมดเลยทำให้สีที่มันได้เนี่ย
ผลมันเป็นยังไง
มันดีขึ้น มันชัดขึ้น แต่เขาก็ยังบอกกันว่า มันก็ยังสู้ OLED ไม่ได้อยู่ดี
ก็คือเรื่องของ contrast ratio นั่นเองนะคะ คราวนี้เนี่ย Apple เนี่ยเขาใส่ลงไปใน iPad Pro เนี่ย บางคนก็บอกก่อนว่าปกติหลอดที่มีอยู่ด้านหลังทีวีพี่ออม มันไม่ได้แบบมีแบบเป็นร้อยเป็นพันขนาดนี้ แต่ Apple นี่ใส่ไปถึงกี่หลอดพี่ออม
10,000 หลอด
เยอะมากนะ
เยอะมาก เดี๋ยวเราไปนับกัน
<laughs> ซึ่งแต่ละหลอดเนี่ยก็สามารถปรับแสงได้หลายระดับ แล้วก็สามารถที่จะทำให้มีการเปลี่ยนแสงได้แบบเยอะหลายระดับเนี่ย ผลลัพธ์ก็คือเขาว่ากันว่าสีสันมันจะออกมาอย่างสวยงาม
มันมีการไล่สีมากขึ้น เก็บสีได้หมดเลย เพราะว่าช่องว่างมันแบบมันเล็กลง
แคบลงนะคะ คราวนี้วงการทีวีก็อาจจะรู้สึกว่าพวกคุณตื่นเต้นอะไรกันขนาดนั้นเพราะจริงๆแล้วเนี่ยวงการทีวีนั้นไปถึงระดับที่ชื่อว่า
ค่ะ
Micro LED แล้ว
เล็กลงไปอีก
ซึ่งเขาว่ากันว่า Micro LED นี่แหละที่จะเป็นตัวที่จะมาฆ่า Contrast Ratio ของ OLED ทิ้งไปซะ
มันจะทำได้จริงเหรอ
ก็เขาว่าอย่างนั้นเพราะว่า Micro LED นะคะจะไม่มี backlight เหมือน Mini LED ต่อไปแล้ว ถ้าพูดถึงจอปัจจุบันที่อยู่ในโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเรานะคะอย่างเช่นนดุจเป็นต้นนี่ Super AMOLED ของ Samsung นี่คือจอแบบ OLED Display นั่นเอง OLED Display เป็นยังไงพี่ออม
ก็คือจะเป็นจอที่ให้สีที่ชัดคม contrast สูงๆเนี่ยโอ้โหเก็บสีได้แบบสบายมาก แล้วก็ให้สีที่ดำสนิทด้วย
ปกติ Contrast Ratio ของ OLED ไปถึง 5 ล้านต่อ1เลยนะ
เยอะมาก
แต่ถ้าเป็นพวก Mini LED อาจจะอยู่ที่ว่า1ล้านต่อ1เท่านั้นเองก็ต่างกันเอาคูณเลขง่ายๆก็ 5 เท่า นะ10 บง10 บิตอะไรก็ว่ากันไป เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาของ Mini LED ที่ทุกคนพูดถึงกันเนี่ยอาจจะมีแค่เรื่องเดียวคือ contrast ratio อาจจะสู้ OLED ไม่ได้
ใช่
แต่ OLED ก็มีจุดอ่อนเหมือนกัน นั่นก็คืออะไรพี่ออม
ปัญหาเรื่องจอ burn
ปัญหาเรื่องจอ burn เนี่ยมันเป็นปัญหาเฉพาะตัวมากๆ คือบางคนก็เจอบางคนก็ไม่เจอ อย่างเช่นนดุจเนี่ยใช้ S10 Plus มาจะ 3 ปีแล้ว
เจอมั้งไหมคะ
ไม่เจอไม่เจอ แต่คุณแม่เนี่ยใช้ Note 8 เจอ
แปลกจังเลยอ่ะ
เอาเป็นว่าปัญหาคือคนทั่วไปเจอแล้วกัน และทางผู้ผลิตเองเนี่ยก็ออกมายอมรับเหมือนกันว่าจอ OLED เนี่ยมันมีโอกาสที่จะ burn in ได้ง่ายกว่าเยอะอยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นจอ Mini LED มันก็อาจจะไม่เกิดปัญหาแบบนั้น คงทนกว่า ส่วนใครที่เคยนึกภาพเดิมๆว่าเฮ้ยจอ LCD มันสู้ความสว่างแบบ
ถ้าเปรียบเทียบแสงกันอ่ะ
สู้ไม่ได้ใช่ไหมแต่
อืม
Mini LED นั้นแตกต่างออกไป อย่าง iPad Pro เนี่ยแสดงศักยภาพให้โลกได้เห็นแล้วว่าเขาสามารถดันความสว่างได้สูงสุดถึง 1,600 nits
อืมเยอะนะ
เยอะมากเยอะมาก
เยอะแบบว่าจริงๆแล้วพอๆกับ OLED เลย
จริงๆ OLED อะพันหน่อยๆเท่านั้นเอง
อันนี้แบบว่าปรูดขึ้นมาถึง1,600นิต
หลายๆรุ่นเป็นอย่างนั้น ดังนั้นเนี่ยถ้าใครจะซื้อ iPad Pro เนี่ยใครที่เพิ่งซื้อไปเมื่อไม่กี่วันที่แล้วอาจจะแบบถอนหายใจได้นะหรือว่าอะไรก็ตามแต่ แต่ปัญหาที่เราอยากถามกันพี่ออมอยากจะพูดคุยกันในวันนี้ แล้วก็กับคุณผู้ชมด้วยก็คือ พี่ออมคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่า Mini LED มันดีขนาดนั้นเนี่ยแล้วมันมีโอกาสไหมที่มันจะเข้ามาอยู่ในสมาร์ทโฟน ได้ในอนาคตเอ้ยมันอาจจะไม่มีแล้วนะจอ OLED เพราะว่า จอ burn in อย่างนี้อย่างนั้น
อืม
แล้วใช้ Mini LED ไม่ดีกว่าหรอพี่ออมว่ามันมีโอกาสไหมที่จะเป็นไปได้
คิดว่าในอนาคตก็น่าจะมีโอกาสนะเพราะว่าคือคนเรามันพัฒนาต่อเนื่องกันอยู่แล้วอะปัญหาอย่างแรกเลยก็คือสำหรับออมนะที่คิดว่ามันอาจจะยังเข้ามาไม่ได้เพราะว่ามันเหมือนจากเป็นจอทีวีมันต้องย่อเข้ามาให้มันอยู่ในสมาร์ทโฟนเครื่องแค่นี้แล้วคิดดูว่าจอเล็กๆๆๆๆอะที่เป็น
อือหือ อืม อืม
backlight เล็กๆอะมันจะอยู่ในนี้มันก็ต้องพัฒนาเยอะนิดนึงเพราะว่าด้วยความที่สมาร์ทโฟนก็ต้องนิยมเรื่องความบาง
อ่า อือหือ
ยิ่งบางแล้วการย่อขนาดให้มันเล็กอะมันก็อาจจะเป็นไปได้ยากแต่ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้
อืม คือนึกภาพว่าคุณจะต้องใส่ mini LED ลงไปในเนี้ยสมมุติว่าเท่า
ใช่
iPad เลย 10,000 หลอดลงไปบนเนี้ย
อืม
มันก็ยากเหมือนกันนะ
มันก็ท้าทายอยู่นะ <laughs> มันก็ท้าทายอยู่นะ
แต่ ถ้าใส่ไม่ถึง 10,000 หลอดก็อาจจะเป็นไปได้แต่มันเป็นอย่างนี้แม้ทั้ง
อืม
iPad นะคะรุ่นใหม่ที่ออกมาเนี่ยตัว 11 นิ้วเองก็ไม่ได้ใช้ mini LED ด้วยซ้ำแล้วก็ทีวีที่ออกมาที่เป็นตัวของ
อืม
mini LED บางคนก็เรียกว่า quantum mini LED แล้วก็ตามแต่เนี่ยก็ยังเป็นจอขนาดใหญ่ๆทั้งนั้นดังนั้นการที่จะย่อลงมาอยู่ในมือถือนี่มันอาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
คือถ้ามองด้วยแบบอะคิดแบบง่ายๆแบบเนี้ยมันก็ยากนะ
มันยาก
มันแบบมันย้อนแย้งด้วยที่สมาร์ทโฟนมันต้องบางอะแล้วมันเล็กอะถ้าเทียบกับจอทีวีคือแบบ
จะใส่อะไรก็ใส่
ใช่
แบนๆก็ว่าไป
อืม
อันนี้มันเล็กมากดังนั้นเราก็เลยมองว่า Mini LED อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในวงการสมาร์ทโฟนเร็วๆนี้
แต่ก็อย่างที่บอกว่าไม่ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้
อ่ะถูกมันไม่แต่มันอาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้
อืม ทีนี้สิ่งที่อยากรู้ก็คือถ้าเกิดสมมติพัฒนาเข้ามาอยู่ในสมาร์ทโฟนได้แล้วว่าถ้าเปรียบเทียบกับ
อืม
OLED อะ
อือ
มัน จะเป็นยังไง
คือนดุจว่าถ้ามันลงมาได้เนี่ยขั้นแรกคือมันท้าทายมากที่คุณจะใส่หลอดขนาดใส่ไป 10,000 หลอด contrast ยังได้แค่1ล้านต่อ1 แต่
อืม
OLED เนี่ยไดโอดเปล่งแสงออกมาเนี่ยได้2ล้านขึ้นไป2ล้านเนี่ยซัมซุงนดุจก็2ล้าน
อืม
2ล้านต่อ1แล้วยังไงก็มากกว่า contrast ratio ก็สูงกว่าแค่ย่อลงมาก็ยากแล้ว contrast ratio ก็สู้ไม่ได้ความหนาก็ยังคิดว่าน่าจะต้องหนากว่าก็เลยคิดว่าโอกาสมันก็จะยากถึงแม้จะเอามาใส่ได้แต่คิดว่าคุณภาพก็น่าจะสู้ OLED ที่มีขนาดเท่ากันไม่ได้อยู่ดี
ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดแล้วก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าเอออย่างน้อยถ้าเกิดเปลี่ยนมาเป็นใส่ในสมาร์ทโฟนได้ปัญหาจอเบลอเราก็อาจจะไม่มีแล้วไง
ถ้าใส่ได้เมื่อไหร่นี่
เอามันไม่มีแน่นอนอยู่แล้วอ่ะ
ใส่ได้นี่คืองานมาเลยนะ
อืม
ก็เท่ากับว่าเป็นการข้ามผ่าน OLED ได้แต่ด้วยว่าตัวที่อาจจะเป็นไม่ได้อาจจะเป็นตัวของ Micro LED
อันนี้น่าคิดเพราะว่ามันเล็กลงมาอีก
ไม่มี backlight แล้วด้วย
ถูกต้อง
ก็ต้องมารอดูกันนะครับคุณผู้ชมว่ามันจะมีโอกาสไปได้หรือเปล่าแต่วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องนี้ก็พูดคุยกันประมาณนี้แต่คุณผู้ชมมีความเห็นยังไงก็สามารถบอกได้ตอนนี้เรามีข่าวคราวมาเพิ่มเติมนิดนึงนะพี่ออมนะเกี่ยวกับเรื่องของ iPhone รุ่นใหม่ที่ตอนนี้นี่เราบอกว่าช่วงนี้ Apple กำลัง
มาแรง
มาแรง
เป็นไงแบบว่ารู้สึกว่าคอแข็งตัวนิดนึง
นะคุณเป็นสาวก Apple ปะเนี่ยคุณออกจากที่นี่ไปเลยนะ
เราเจอกันแค่นี้เหรอเนี่ย
นี่ถ้าเกิดว่าเราไปช่อง Apple บ้างเขาก็จะแบบว่าคุณออกจากที่นี่ไป
ไปออกไป เราคุยแบบกลางๆนี่เราเหมือนแบบเล่าให้ฟังกัน
อ่ะ แซวกันคือทุกคนมีความชอบไม่เหมือนกันนะนุก็สไตล์ Android เขาก็สไตล์ Apple ก็ไม่ว่ากัน
ก็ไม่ได้จัดเราก็กลางๆอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
ครับ
นี่มีคนบอกว่า Apple จะล่มสลายคุณเคยได้ยินคำนี้ไหม
ยังอ่ะไม่ข่าวมาจากไหนอ่ะ
จริง เขาก็พูดกันอ๋อแต่ Steve Jobs ไม่อยู่เนี่ย
เออเคยได้ยินใช่ว่าแบบว่าไม่อยู่เนี่ยมันจะแบบนู่นนี่นั่นแต่
ก็ยังอยู่นะ
ก็เพราะ iPhone 12 นี่แหละที่ทำให้แบบเฮ้ยยอดขายทำไมมัน
ถล่มทลาย
กระโดดกระเด้งขึ้นมาได้ขนาดนี้
ก็ iPhone ใส่ OLED ลงมาแล้วไง จอสวยขึ้น
นี่คุณจะบอกว่า Apple เนี่ยช้ากว่า Android ในเรื่องของจอ OLED ใช่ไหมคะ
ก็เพิ่งใส่แต่ผลลัพธ์เป็นไงใส่ปุ๊บดีขึ้นเลยใส่ปุ๊บดีขึ้นเลย
ทำไมไม่ทำตั้งนานแล้ว
ใช่ไหมดีขึ้นแต่อย่างที่บอกว่า
ก็นั่นแหละ
Mini LED คงไม่ได้มาอยู่ในมือถือแน่นอนนะคะในเร็วๆนี้อาจจะทำได้ในอนาคตก็ได้เราก็ไม่รู้นะเราไม่ใช่โรงงานผลิตแต่ว่าเราก็วิเคราะห์กันแบบ
แบบตรงๆอ่ะอยากแบบว่าก็อยากเห็นเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่อยาก
พื้นฐาน อยากเห็นเหมือนกันใช่อยากเห็นเหมือนกันอยากเห็นเหมือนกันอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ออมดูข่าวนิดนึงเนาะ
รายงานจากบริษัทวิจัยข้อมูลนะคะได้เปิดเผยถึงข้อมูลตัวเลขของยอดขาย iPhone 12 Series ที่มีทั้งหมด 4 รุ่นเนี่ยยอดขายสูงถึง 61% คือเกินครึ่งเลยนะซึ่งได้ครองยอดขาย iPhone ทั้งหมดในช่วงไตรมาสแรกของปี 2021 ในตลาดสหรัฐอเมริกาโดยมีการวิจัยนะคะตั้งแต่มกราคมจนถึงมีนาคมด้วยสำหรับ iPhone เนี่ย 12 ขนาด 6.1 นิ้วเป็นรุ่นที่มียอดขายดีที่สุดในซีรีส์เลย
อย่างที่บอกนะครับคุณผู้ชมว่าข่าวก่อนในที่ออกมาก็คือ iPhone 12 mini เนี่ยไม่ได้รับการตอบรับที่ดีมากมายนะเพราะจอที่มีขนาดเล็กและราคาก็ค่อนข้างสูง
ค่ะ
25,900 มันก็จะไม่ผิดราคาประมาณเนี้ย
ก็สูงนะ
สูงอยู่แต่ว่า
สูงเลย
12 เนี่ยขาย 29,000 แพงขึ้นกว่าตอน iPhone 11 ด้วยซ้ำแต่คนยอมจ่ายเงินแล้วก็ไปซื้อ
ใช่ นั่นมันต้องมีดีก็นี่แหละอาจจะเป็นในเรื่องของจอที่แบบมีผลแบบที่เราให้เราเห็นได้แบบชัดเจน
ผู้ใช้ Apple อาจจะแบบไม่เคยใช้จอ OLED มาใน iPhone เลขไม่มีโปรมาก่อนอะไรเงี้ยก็เลยเอ้ยหลักลองเป็นยังไง
ครับ ลองซะหน่อย
อ่ะก็ขายดีแล้วดูก็บอกแล้วขายดีนะคะ แล้วก็ตัวที่น่าสนใจก็คือว่า iPhone 12 mini เนี่ย นอกจากจะมีความนิยมแล้วเนี่ย เหมือนจะขายได้น้อยกว่า iPhone SE 2020 ที่เป็นตัวเริ่มต้นของ Apple ด้วยซ้ำขนาดใช้
ขนาดนั้นเลย
body เก่ามากี่ปีก็ไม่รู้นะ ใช้ body มาตั้งแต่ iPhone อะไร 6 7 8
ก็นั่นสิไม่แหมพอเพิ่งมาเปลี่ยนอะเนาะก็ไม่น่าเชื่อ
แล้วคุณไม่ได้ใช้ 12 mini นี่
ครับ 31
ถ้า อ๋อ11ไม่ถ้าเป็นไปได้อนาคตจะเปลี่ยนไปก็คือจะไม่เลือกจอเล็ก
ก็ต้องเปลี่ยนใช้ Android สิ <laughs> อยากได้ยินอะไรอย่างนี้
อ่ะจอใหญ่จะใช้ไหมแบบถ้าให้เลือกระหว่างจอกลางจอใหญ่คุณจะเลือกจอแบบ
จอใหญ่
มากกว่าเนาะ
ใช่แล้ว
แสดงว่า Apple ผู้หญิงก็ไม่ต้องการแบบจอเล็กๆนะจ๊ะต้องใช้จอใหญ่ๆหน่อย
จอใหญ่ๆใช่
เนาะอาจต้องใหญ่ที่สุดแต่6ขึ้นไปเนี่ยโอเคเนาะ
มาดูกันบ้างในขณะที่ iPhone XR เนี่ยกลับมียอดขายที่เพิ่มขึ้นจากไตรมาส 4 ของปี 2020 เนี่ยถึงแม้ว่าราคาขายมันพอๆกันกับ iPhone SE เลยแต่ว่าแตกต่างกันที่หน้าจอใหญ่กว่าแล้วก็ความจุแบตเยอะแต่ทำไมกลับขายได้มากกว่า
น่าสนใจมาก iPhone รุ่นเก่าแต่ว่าจอใหญ่กว่าแพงกว่า
อืม อืม
แบตเยอะกว่าขายดีกว่าแต่ว่าโอเคคนตอบรับจอเล็กก็มีแต่ถ้าเราเลี่ยงกันมาเลยนะจะเห็นว่า
อืม
12 mini ขายไม่ดีสู้ SE ไม่ได้แล้วก็ XR เนี่ยยังขายดีกว่าด้วยซ้ำก็แปลว่า
ใช่
Apple ก็คงจะจริงจังมากขึ้นล่าสุดออก iPhone 12 มาสีม่วง
อืมน่ารักมากเลยอันเนี้ย
น่ารักมากแต่ว่าบอกเลยอย่างที่พูดว่า 12 mini สีม่วงก็คงไม่ได้ช่วยอะไร
ใช่
ก็คงจะไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่เพราะว่าชัดเจนมากว่าคนยอมจ่ายเงินเพื่อซื้อจอใหญ่มากกว่าดังนั้น
เพราะว่ามัน คือเหมือนแบบว่าเพิ่มเงินนิดนึงก็ได้เป็นจอใหญ่ก็น่าจะดีกว่าอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ถ้าเกิดเป็น iPhone อาจจะนิยมเป็นแบบจอใหญ่ไปเลย
นี่ก็ถือว่าเป็นการก้าวสำคัญของ Apple นะฮะที่มีการตอกย้ำความสำเร็จใน iPhone 12 Series แล้วก็ออกสีม่วงมานะฮะอีกข่าวหนึ่งนะไม่ข่าวสุดท้ายของวันนี้เลยก็คือการที่ Apple นั้นเปลี่ยนมาใช้ชิปเซ็ตนะคะของตัวเองอย่าง Apple M1 แล้วก็เป็นการพลิกโลกไปและจะประกาศว่าคอมพิวเตอร์ทั้งหมดของเขาจะไม่ใช้
จะไม่ใช้ CPU x86 อีกต่อไป
ก็ถือว่าท้าทายมากนะปกติคอมพิวเตอร์ทุกคนก็จะคิดว่ามันทำงานซับซ้อนกว่าหรืออะไรกว่าแต่ Apple ก็เลือกที่จะใช้ Apple M1 เนี่ยในทั้ง MacBook แล้วก็ล่าสุด
อืม
iMac 7 สี
อืม
หลายๆคนก็ต้องต่อด้วยคำว่ามณี7แสง ต้องดูละครจากวงเยอะไปหน่อยพอ
แมลง 7ตัว ต่อให้
อันนี้คุณเอามาจากไหน
เราไม่ต้องเห็นมาของ
อันนี้ต้องมีด้วยเหรอ
อันไหนลองไหนลอง
iMac 7 สี
มณีเจ็ดแสงเห็นปะ
แมลง 7 ตัว ซึ่งแน่นอนนี่เราเห็นแล้วว่าคอมพิวเตอร์เขาก็กลายเป็นชิปเซ็ตแบบ ARM แล้วแสดงว่า ARM เนี่ยไม่ได้แบบด็อกดอยนะจะบอก
ไม่ได้กิ๊กก๊อกแล้วนะ
คุณผู้ชมนะว่าตอนนี้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่แรงที่สุดในโลกนี้ใช้สถาปัตยกรรม ARM นะ
เป็นยังไงล่ะ
แล้วล่าสุดจะมีข่าวออก Apple M2 ด้วยแล้วก็ล่าสุดทิมคุกเพิ่งออกมาบอกเองว่าฮัลโหล CPU M1 ของฉันขายได้มากกว่าตอนใช้ Intel อยู่นะจ๊ะฮัลโหลอะไรอย่างงี้
มองบนไปถึงที
ก็ดูขิงๆนิดนึงแต่ว่าก็โอเคเป็นเรื่องที่เราได้เห็นการก้าวผ่านของนวัตกรรมของ Apple
เรียกว่าเป็นการพลิกเลยเนาะ
พลิกเลยเหมือนกันนะ
โละอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าไม่ใช้แล้วอ่ะ
ก็ถือว่าใจเด็ดมากเพราะตอนแรกที่คนจะทำทุกคนคิดว่าบ้าหรือเปล่าโปรแกรมคอมพิวเตอร์เคยรันบน
อืม
x86 คุณจะไปรันบน ARM มันจะแบบได้ไงทุกวันนี้เรายังไงต่อทุกคนบอกคุณเร็วปี๊ดเลยว่ะ
อืม เนี่ยเป็นไงล่ะ
ถึงแม้ว่าแอปพลิเคชันบางอันอาจจะยังไม่ได้สมบูรณ์ 100% แต่ภาพรวมคนพอใจมากๆมากๆกับ Apple M1 แล้วก็ Apple M2 กำลังจะออกด้วยนะใครที่กำลังซื้อ M1 ไอ้
รอนิดนึง
รอหน่อย
ก็เหมือนว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกเลยแหละ แสดงให้เราเห็นแล้วว่ามันขายดีแล้วมันก็ดีกว่าด้วย
ใช่นะคะก็นี่ก็เป็นนวัตกรรมของ Apple นะคะที่ช่วงนี้เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนมาไม่ว่าจะเป็นตัวของ Mini LED เนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีตัวของการทำสีขึ้นมา
อืม
เนาะแล้วก็มี Apple M1 ที่ประกาศใช้กับทุก Products ของทาง Apple เลยนั่นเองเนาะ
เรียกว่าเราเอาสองข่าวมารวมกันสองเรื่องมารวมกัน
นี่3เรื่องเลย
เออเรื่องจอเรื่อง iPhone เรื่องแบบโอ้โหหลายอย่าง
ความพูดเรื่องจอจบไปนานแล้ว
<laughs> แล้วก็ไม่ต้องต่อ
<laughs> อ่ะ หวังว่าที่ทุกคนจะสนุกสนานกับการเมาส์มอยกันในวันนี้นะคะก็อยากให้บรรยากาศมันดูสบายๆละกันสำหรับวันนี้ก็ขอล่ำลากันเพียงเท่านี้ละกันแล้วเราเจอกันใหม่เทปหน้านะคะสวัสดีนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> คุณดูสดชื่นนะ